เอาว่าไงครับคนคน โอ้ยมากันเต็มคาราเบลเลย เอ๊ะแบบนี้เขาเรียกนครศรีหรือนครส้มเนี่ย อ๋อขอโทษขอโทษยังเป็นนครศรีอยู่แต่นครศรีส้ม พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปขอประกาศว่าเมืองคอนแตกแล้วครับพี่น้อง แล้วมาคราวนี้ ไม่ได้มาเล่นๆตอนอดีตอนาคตใหม่พี่น้องชาวคอนให้ความไว้วางใจเรามาเจ็ดหมื่นกว่าคะแนนแต่อยากจะบอกว่า แค่คนรุ่นใหม่ ที่เลือกตั้งได้คราวนี้เป็นครั้งแรกก็ปาไป เก้าหมื่น กว่าคนแล้วครับพี่น้อง แต่แปดปีที่มืดแปดด้านแปดปีที่แปดเปื้อนตอนนี้เศรษฐกิจคนคอนอยู่อันดับเจ็ด เพราะฉะนั้นมาที่นี่ขอคะแนนขอความไว้วางใจเลือกพวกเขาทุกคนทุกเขตของนครศรีธรรมราช จะเอาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งให้ดู ก่อนจะมาทำการบ้านไปแล้ว รายได้ต่อหัวของคนคอนอยู่แค่แสนสอง ภาคใต้ทั้งหมดอยู่ประมาณแสนสามแสนสี่ขอเวลาหนึ่งปีเดี๋ยวจะขยับให้มันขึ้นมา แล้วภายในสมัยแรกของรัฐบาลก้าวไกลที่มีนายกชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จะเอาให้ท่านค่าเฉลี่ยประเทศไทยทั้งหมดเลยประทง ที่ผมกล้าพูดอย่างนั้นก็เพราะผมหลงรักเมืองคอนหัวปากหัวปาม ลองถามใจตัวเองดู มีแคนดิเดตนายกคนไหนไปแช่น้ำร้อนตอนเช้าที่พี่ปูนอย่างผมบ้าง แม่น้ำตาปีสะอาดที่สุดประเทศไทยก็ลงไปว่ายมาแล้ว น้ำท่วมที่ท่าวังเป็นใครที่ลงพื้นที่ถ้าไม่ใช่ผมคนนี้ เพราะฉะนั้นความตั้งใจที่จะยกระดับนครขึ้นมาไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน นครศรีธรรมราชจุดเด่นของพวกคุณก็คือสามธรรม อันที่หนึ่งธรรมชาติอันที่สองธรรมะ อันที่สามธรรมดาความธรรมดาของพวกคุณเนี่ยแหละสุดยอดที่สุดเลย ถ้าคุณได้สสที่เข้าใจจุดนี้ว่าทำยังไงให้ธรรมชาติของคนคอนธรรมะของคนคอนและความธรรมดา simple life ของคนคอน ทำให้นครศรีธรรมราชรวยรวยแล้วก็รวย เรา มาเปลี่ยนเมืองรองให้เป็นเมืองต้องลองกันดีไหมพี่น้อง เดี๋ยวจะพานักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาลงที่เมืองคอนเลยเอาไม่เอา ปีที่ผ่านมานักท่องเที่ยวมาจากต่างประเทศสิบเจ็ดล้านบาทเองน้อยกว่านาฬิกาของคนบางคนซะเอง